สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ของลูกชายไรอัลมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย จากคิวงานล่าสุดที่ผ่านมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็จะมีภาพความน่ารักและความประทับใจมากมายภายในงานนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นงานประจำปีปิดทอง พระรูปเหมือน หลวงพ่อฉาบ หลวงพ่อพิมพ์ สมเด็จ พระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี พิธี พุทธาภิเษกครบรอบ 80 ปี ซึ่งวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าแฟนๆ หลายท่านนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชาย เยอะแยะมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะหลายท่านนะครับ ต่างรอคอยการมาของลูกชายไรอัลอยู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โดยแฟนๆ หลายท่านต่างเข้ามาชื่นชม ภาพความน่ารักและชื่นชม ชื่นใจ มาให้กำลังใจกันล้นหลาม ที่จะมาฟังเสียงที่มีเสน่ห์ ความสง่างาม ความเป็นที่รักของลูกชายไรอัลที่มามอบความสุขด้วยเสียงเพลงด้านหน้าเวทีนะครับ เป็นการรอคอยที่คุ้มค่าและประทับใจมากเลยทีเดียว มาลัยด้านหน้าเวที ที่มามอบให้กับลูกชายก็ล้นหลามมากมาย และจะมีโชว์พิเศษ โดยพ่อต่ายนะครับ ร่วมร้องเพลงกับลูกชายที่มาในเพลงทหารอากาศขานรัก และเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยแม่อังได้โพสต์ขอบคุณสำหรับความรักความอบอุ่นจากงานที่ผ่านมานะครับ โดยระบุข้อความดังนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพงานที่จ้างน้อง ขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีและทางบ้าน ขอบคุณมาลัยน้ำใจ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ ขอบคุณทีมแอดมิน ขอบคุณทีมมาลัย ขอบคุณตากล้อง และใจความสำคัญที่แม่อังได้ระบุก็คือ ขอบคุณค่าแก้รอ ขอบคุณทีมงานยุ้งข้าวที่มาดูแลน้อง และนี่ก็คือภาพความน่ารักที่หลายท่านนะครับ ได้รับชมด้านหน้าเวที และรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ไม่ว่าลูกชายไรอัลนะครับ จะไปทำการแสดงที่ไหนก็ตาม ก็จะมีแฟนๆ ตามไปให้กำลังใจแน่นทุกเวที และเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และในวันที่ 9 มีนาคมนี้นะครับ ตามไปสนุกกันต่อในงานประจำปี ในงานนมัสการหลวงพ่อทอง หลวงพ่อพุทธวิหาร ทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะซ่อมแซม ณ วัดบางไผ่ พระอารามหลวง ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ และอย่าลืมตามไปให้กำลังใจลูกชายกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีข่าวดีสำหรับแฟนๆของลูกชายไรอัลและแฟนๆหลายท่านนะครับ ก็จะได้ชมเสียงหวานๆของลูกชายไรอัล ในคุณพระช่วย โดยทางเพจคุณพระช่วยนะครับ ได้แจ้งข่าวดีจากทางเพจ โดยระบุว่า ในวันอาทิตย์นี้เรามีนัดกันนะคะ แอดมีเพลงเพราะๆจากลูกชายแห่งชาติไรอันกาจบัณฑิต ที่มาถ่ายทอดบทเพลงจากปลายปากกา ครูไพบูลย์บุตรขัน จะเพราะโดนใจขนาดไหน ห้ามพลาดในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม ตะวันโด่ง 10 โมงตรง และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีจากทางเพจเมื่อล่าสุดที่ผ่านมา และเรียกได้ว่าลูกชาวไรอันนะครับ ได้ขับขานบทเพลงของครูไพบูลย์บุตรขัน หลายเพลงกันเลยทีเดียว และแต่ละเพลงเพราะมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และมีความเป็นลูกทุ่งแท้ที่หาชมได้ยาก ถือว่าเป็นการสืบสานเพลงครูไพบูลย์บุตรขันที่สมบูรณ์แบบ และมาในแบบฉบับของลูกชาวไรอัน ที่รับชมได้แล้วไม่ว่าจะเป็น YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด และในรายการคุณพระช่วย เข้าไปรับชมกันเยอะๆนะครับ และเรามาดูข่าวดีต่อมาจากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ซึ่งมีการอัปเดต ข่าวล่าสุดสำหรับสาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม และในสัปดาห์นี้นะครับ ได้มีการอัปเดตแล้ว ในวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา และศิลปินที่ท่านรักจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ตามไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม เริ่มจากอันดับ 6 KA35 อาอายสุกุณพร ก็ยังคงอยู่ในอันดับเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในอันดับ 5 KA31 คอปเตอร์วงศิลป์และก็ยังคงรักษาตำแหน่งเดิมไว้ได้อย่างเหนียวแน่นในสัปดาห์นี้นะครับ อันดับ 4 ก็จะเป็น KA33 ยูริโตเกียวมิวสิกซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ตกมาอยู่อันดับ 4 และอันดับ 3 ก็จะเป็น KA32 นุกธนดล ในสัปดาห์นี้ได้ขยับมาอยู่ในอันดับ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม และอันดับที่น่าสนใจสำหรับอันดับ 1 และอันดับ 2 ในสัปดาห์นี้ อันดับ 2 ได้แก่ KA36 อุงอิง เพชรบ้านแพง น้องอุงอิงได้ตกมาอยู่ในอันดับ 2 และเปลี่ยนกันผลัดกันขึ้นลงกับอันดับ 1 นั่นก็คือ KA34 ไรอันกาจบัณฑิต และจากที่ตกมาอยู่อันดับ 2 ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ และวันนี้ในสัปดาห์นี้ คะแนนของลูกชายไรอันนะครับ ได้ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 1 เป็นที่เรียบร้อย และต้องขอแสดงความยินดีกับลูกชายไรอันในสัปดาห์นี้นะครับ และในสัปดาห์หน้านะครับ ศิลปินที่ท่านรักจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ร่วมกันโหวตคะแนนได้อีกนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2568 นะครับ และสามารถติดตามการอัปเดตคะแนน จากคมชัดลึกอวอร์ดได้อีกช่องทางนะครับ และต่อมานะครับ เรามาดูข่าวดีกันต่อสำหรับการอัปเดต จากกระแสการตอบรับจากแฟนๆ ที่เข้าไปขอเพลง หมอดูหมอใจ ซึ่งเป็นการร้องคู่ระหว่างน้องไรอันและน้องอุ๋งอิ๋ง และในการอัปเดตสำหรับเพลงที่ถูกขอมามากที่สุด เน็ตเวิร์ดเพลงฮิตติดชาร์ตท็อป 20 สำหรับเพลงหมอดูหมอใจ ไรอันร้องคู่อุ๋งอิ๋ง ก็ยังคงติดอยู่ในอันดับ 5 ในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชม และต่อมานะครับ ใน FM 95 ลูกทุ่งมหานคร ในมหานคร 20 ชาร์ต อันดับเพลงหมอดูหมอใจ ก็ยังคงติดอยู่ในอันดับที่ 8 เท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ และอีกชาร์ตที่น่าสนใจนั่นก็คือ ในลูกทุ่งสเตชันลูกทุ่งชาร์ต 20 อันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์ เพลงหมอดูหมอใจ ของไรอันอุ๋งอิ๋ง ก็ยังคงติดอยู่ในอันดับที่ 4 และอีกเพลงที่น่าสนใจนั่นก็คือ ไปดวงจันทร์ไม่ปั่นดวงใจของไรอันกาจบัณฑิต ติดอยู่ในอันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือกระแสการตอบรับจากแฟนๆที่เข้าไปขอเพลงทุกคลื่นที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ เรามาดูภาพความน่ารักของแม่สุสุนารี ถ้าหากท่านใดนะครับ ได้ติดตามบน Facebook ของแม่สุก็จะเห็นภาพความน่ารักของแม่สุที่ปลูกผักสวนครัว เอาไว้กินเอง และแม่สุได้เอามาเป็นของฝากสำหรับทุกท่าน โดยแม่สุได้มีข้อความระบุก่อนหน้านี้ โดยระบุว่าเตรียมผักไปฝากกรรมการกับลูกชายแห่งชาติไม่หมดหนี้ ต่อมานะครับ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพของแม่สุสุนารีได้นำผักมาฝาก ซึ่งภาพแรกนะครับ ก็จะเป็นแม่ทรา พ่อเอชัยยา คุณเสนาลิง และลูกชายไรอัน และแม่สุได้บอกว่าเป็นผักปลอดสารปลูกไว้กินเอง และเป็นภาพที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และจะมีใจความที่แม่สุได้ระบุ ผักให้ฟรี ขอค่าสติกเกอร์ ดวงละ 5 บาท และนี่ก็คือภาพความน่ารักของแม่สุสุนารีนะครับ ที่ได้เห็นแล้วแฟนๆหลายท่านนะครับ ก็มีความสุขตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของแม่สุ ปลูกผักทำสวน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และหลายท่านนะครับ เห็นภาพนี้แล้วก็มีความสุขมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือภาพความน่ารักของแม่สุสุนารีที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูการแจ้งข่าวสำคัญบน Facebook ของแม่อัง ซึ่งได้แจ้งข่าวให้กับ FC แฟนคลับของลูกชายไรอันซึ่งเป็นข่าวสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยแม่อังได้ระบุว่า ขยันปลอมกันจริง อันนี้เพจปลอมนะคะ ทักหาใคร ไม่ต้องรับเป็นเพื่อนนะคะ และนี่ก็คือข่าวสำคัญที่แม่อังได้แจ้งข่าวสำหรับ FC แฟนคลับของลูกชายไรอันถ้าหากเห็นภาพโปรไฟล์ที่ใช้ชื่อไรอันกาจบัณฑิต และเป็นหน้าเพจนี้นะครับ ซึ่งแจ้งหรือว่าทักไปสำหรับแฟนคลับทุกท่าน โดยระบุว่าเพจนี้เป็นเพจปลอม และนี่ก็คือการแจ้งข่าวสำคัญจากแม่อังเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือข่าวดีล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับหลายๆ วันที่ผ่านมา และแฟนๆ ทุกท่านได้เห็นการแจ้งข่าวดีของลูกชายไรอัลมาโดยตลอด เพราะการทำความดี อีกทั้ง FC แฟนคลับช่วยกันสนับสนุน จึงทำให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนก็ตาม ก็จะมีแต่คนรัก และตามไปให้กำลังใจมากมาย และเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าความดีสามารถเอาชนะทุกอย่างได้ และก็ขอให้มีความสุขสมหวังกันทุกท่านด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่และฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ใน NSP 198 นะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ